สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาแกะจุดเข้าอาจารย์ของผมกันต่อนะครับ ซึ่งคลิปนี้อาจารย์เอาเข้าทองไปนะครับ เล่น sell นะครับ จำนวน 15 หลอตนะครับ วันที่ 22 เดือน 4 2021 นะครับ ซึ่ง เป็นคลิปต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าเขา เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ขาดทุนไปประมาณ 340 ดอลนะครับ ก็ตามกลับมาได้นะครับ คลิปนี้เขาบวกมา 1,680 ดอลนะครับ หรือว่าประมาณ 60,000 บาทนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูจุดเข้าของเขากันนะครับ จุดเข้าของเขาก็อย่างคลิปที่แล้วผมบอกนะครับว่า เนี่ยเห็น time frame 15 นาทีนะครับ เขาจบแดงมา 2 แท่งนะครับ แล้วก็เข้าเบรกปลายไส้ตรงนี้นะครับ ก็ดันบังเอิญไป ชนกับจังหวะเข้าของเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผม เขาเข้าไปช่วงนาทีที่ 51 นะครับผม อีก 4 นาทีนะครับ ขอดู 5 นาทีนิดนึง ปึ๊บ ก็เป็นจังหวะ break time frame 5 นาทีนะครับผม แต่ถ้าเราเอาชัวร์เราก็เบรก เอา time frame 15 นาทีดีกว่านะครับ ก็จังหวะนี้ก็ออเดอร์เข้าไปนะครับ stop loss ก็จะอยู่ปลายไส้ทางด้านบนนะครับ ประมาณ 140 จุดนะครับผม time frame 30 นาทีก็พักตัวสวยนะครับ ตอนนี้ impulse ลงไปเพื่อที่จะลุ้นให้เขาลงไปเติมไส้นะครับ นี่ก็บวกมาประมาณ 100 กว่าจุดนะครับผม แต่ก็ต้อง รีบออกนะครับ เพราะว่า เราแค่อยากให้เขาลงมาเติมไส้นะครับ ฉลับไปนิดนึงก็ take profit ได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมีโอกาสที่เขาจะเด้งนะครับ แต่จังหวะนี้เขาก็เลือกที่จะลงไปต่อนะครับผมก็ไม่มีใครรู้นะครับผม บวกกับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ มีแนวรับ อยู่นะครับ ก็การที่เขาจะ ลงมาเติมไส้เสร็จ แล้วลงมาเบรกแนวรับอีกทีหนึ่งผมมองว่าค่อนข้างยากนะครับผม แต่จังหวะนี้ก็มีบ้างนะครับ ก็ลงไปต่อนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะผม ก็จังหวะนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่า พอเห็นพักตัวแบบนี้ใช่ไหมครับ time frame 30 นาทีพักตัวแท่งเขียวนะครับ แล้ว 15 นาที bearish มา 2 แท่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่เบรกแนวรับก็จริงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเบรกตรงนี้แล้วลงไปต่อนะครับ ก็จังหวะนี้ก็ลงไปต่อนะครับผม แต่ถ้าเราจะบริหารความเสี่ยงนะครับ ก็ ถ้าเขาเบรกไปได้ กลับมาทุนออกครึ่งหนึ่งแล้วที่เหลือก็ออกบริเวณนี้ก็ได้นะครับ จากที่เราจะ stop loss ประมาณ 140 จุดนะครับผม ก็อาจจะเหลือแบบเนี่ย50-60 จุดนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้เขาขึ้นมา เบรกไส้ก็ได้นะครับ ถ้าเขาเบรกไปแล้วนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ ถ้าเขาเบรกปลายไส้ของแท่งนี้ไปนะครับ เราสามารถเอามาไว้ที่หน้าทุนของเราได้นะครับ เพื่อที่ว่าจะไม่ เปลี่ยนกำไรเป็นขาดทุนนะครับผม เพราะว่าการที่เขาจะเบรกกลับไปแล้วนะครับ เขาไม่ควรเด้งกลับขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ